ครับพี่น้อง ได้ไก่มาใหม่นะครับพี่น้องได้มาสองตัวพี่น้องไก่พันไข่ครับ เลี้ยงไว้กินไข่ได้พี่น้องเด้อไก่พันนี่เลี้ยงไว้กินไข่ได้มาสองตัวครับพี่น้องแม่ไทยมึงเดี๋ยวตัวนึงเอาไปกันครับเดี๋ยวอุ้มเขาข้อครับได้มาสองตัวยิ้ม ยิ้ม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 ดีใจไหมลูกดีใจไหมสมาชิกใหม่ครับผม ดีใจไหมคุณแม่มึงดีใจไหมสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่นี่ครับผม
เยี่ยม คนละสายพันธุ์นะ
สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ครับสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ เอาอีกแล้ว
ยิ้ม
<laughs> สมาชิกใหม่ครับนี่ครับพี่น้อง ผมไอ้นี่นะไปยิ้มไปหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวเอาเข้าเอาเดี๋ยวเอาเขาไอ้คอกนะครับเอ็ดคอกไปให้ครับผม
ไหนเด้ ไปไปส่งน้อง กัดไม่ได้นะ
มีตัวผู้แล้วเพื่อนดีใจ สมาชิกใหม่ครับไก่พันไข่ยิ้มลบไป ไม่จิกลูกเพราะว่าไก่เขาคุยกันรู้เรื่องอยู่ ไปไอ้จอมยุทธไอ้นี่ตัวนี้ชื่อจอมยุทธด้วยครับผม นี่คือเพื่อนมักเตะ ลงไปจอมยุทธลงไปเดี๋ยวเอาสมาชิกใหม่ลูกสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับลงไปก่อนลงไปก่อนจอมยุทธ ลงไป
อย่าออกมาได้จอมหยุด
หยุดหยุดหยุด จอมยุทธลงไป นี่ครับผมมันอันนี้เนี่ยครับจอมยุทธมันเป็นไก่โหดครับ
นั่นนั่น
ลงไปลงไปเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้มึงลงไป อย่าไปจีก
เดี๋ยวเอาหมูมาให้
ไอ้ยิ้มออกไป
อียิ้มก็ได้ นั่น
จอมยุทธ ไปไปอย่าดิอย่าดิ มันหัวมันหัว
นั่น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 
โอ้มันไอ้มันคุมเสื่องครับ ผมหูแล้วว่าตัวนั้นเป็นยังคือตุย
นั่น
<laughs> มันมีอันดอก จอมยุทธมึงจะหักโหมอะไรนี่ครับผมพอดีตัวนึงไปแล้วครับเมียจอมยุทธโอ้ยเนาะ ไอ้นี่ลงไป อย่าไปไอ้นี่มันลูกเลย
ยิ้ม
เยี่ยม เยี่ยม ขึ้นบ้าน ครับพี่น้องได้ไปตัวนึงครับผม ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติของไก่เสียแล้วครับผมเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้นะครับ ปรับตัวจอมยุทธ มึงก็ดูแลดูแลเพื่อนดีๆนะ คนนะครับป่ออย่างเดียวเดียวนี้ครับ ตัวนึงเนี่ยไปแล้วครับเมียเพื่อนนะ เมียเพื่อนเถ่าโพดผมเลยเอามาให้ไม่สองตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเขามาให้เขาอยู่พุ่นเด้อไม่เอาเขามาน้องต้อไปเอาข้าวมาเขาเขาอยู่ในตะกร้าไปเอาอีกตัวนึงก่อนไป
จอมยุทธนี่
เอาอีกตัวนึงก่อนพี่น้อง โอ้ยผมหูแล้วว่าเป็นยังตัวนั้นเขาไม่มีท้องมาหรือไม่เนาะ จอมยุทธมันหักโหมโพดฟัน เออมีสองตัวอีกหรอก อึ๊บครับผม เดี๋ยวขอเชี่ยวเชี่ยวก่อน ไก่พันไข่ด้วยครับพี่น้อง เอามาตไอตลาดครับผมขอซื้อพ่อเพิ่นขายไข่นั่นล่ะ ขอซื้อพ่อเพิ่นนะครับ
อ้าว เพิ่นเอาไก่มานำเถอะบ่
นะครับผมบอกเพิ่นกลับเอาอยู่บ้านมาให้
อ๋
พอ
อ
คันเขามีของเขาเอาน้ำเพิ่นได้อะไรกันเลย นี่ครับพี่น้อง ไข่เลยนะครับนี่พอแบ่งให้ตัวละร้อย ครับ
ไป
มา ดูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลบเยี่ยมลบ เยี่ยมลบ
ยิ้มก็ไปเฝ้าไก่
ต้องบอกไปเอาเขาทำมาลบเยี่ยมลบเยี่ยม
อืม
นะครับอีกตัวนึงครับพี่น้องไปไปไปลูก ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่เด้ออยู่น้ำกันเด้อลูกเด้อ ใครยิ้มลบไป
เยี่ยมลงมาก่อน
นะครับ นี่เด้อไปไปลูกไปเอาไปยุ่มกันไป เออ ไอเดี๋ยวเอาเขามาให้ เดี๋ยวเขามาให้ครับผม
ได้แล้ว
เออ เนี่ยพี่น้องชีวิตอยู่กับบ้านอยู่กับไร่กับนากับหัวกับสวนครับเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ครับพี่น้อง ฝากเป็นแรงใจกับบ้านที่บ้านด้วยนะครับ นี่แหละครับผมไอ้ยิ้มกันเลย
เยี่ยม
เดี๋ยวผมเอาข้าวสารมาให้มันก่อนพี่น้องเพราะว่า มาใหม่นะครับผมถ้าท่านได้คุ้นครับ อ่า ที่กับทางเนาะพี่น้องเนาะฝากกำลังใจด้วยผมเดี๋ยวถ่ายเก็บไข่ไปขายครับผมบ๊ายบายครับ